สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่ครับเราอยู่กันกับเกม
ดีกันยัง
One Arm Cook นั่นเองนะครับผมหรือว่าทำอาหารมือเดียว ซึ่งวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับเพื่อนอีกสามคนนะครับซึ่งวันนี้เรามากันสี่คนนะครับผมกับคนแรกฮะคนเดิมนะครับผมคุณกัปตันโซรายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ เอ่อคนที่สองก็เป็นเพื่อนผมอีกสองคนคือบัตเตอร์กับติวเตอร์นั่นเองนะครับผม
เย่
ไปกดเริ่มเลยนะ Ready พร้อม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เกมนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็น เกมทำอาหารมือเดียวตามชื่อเกมแหละ เออ มันคงไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้หรอก
จะหลุดใต้แมปแล้วเฮ้ย
อ่าฮะ
บวกสอง
เอามาละมาละ โอ้ยใคร
อ้าวแต่ผมยึดตกแบบ
ใครเนี่ย
เข้ามาแล้ว
อยู่แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยสีผิวตรงกับชีวิตจริงมากครับ
เราบอก
เข้าเกมมาคืออย่างแรกต้องทำอะไรก่อน
เราต้องเราต้องทำอะไรอ่ะ
เออ ต้องทำอะไรก่อน
เออ
ไปรับออเดอร์ลูกค้าครับไปรับออเดอร์ลูกค้าครับ
เราเราไปเราเดินหาก่อนนะ
นี่เปล่าอันอันนี้อันนี้มันเป็นสูตรอาหารนะไอสูตรโต๊ะแดงๆเนี่ย
ตอนนี้คือมีคนเดียวที่เคยเล่นมาก่อนใช่ไหม คือกัปตัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับ
พิซซ่าอะไรอ่ะมอสซาเรลล่าเหรอ
พิซซ่ามอสซาเรลล่าทำไงอะ
ใช่ใช่
เวลาเวลาพิซซ่ามาตอนเลยให้อะไรครับ
นี่ไงมันมีสูตรอยู่มาดูดิที่มันเป็นไอสมุดแดงๆเนี่ย
ไปทำพิซซ่า
แป้ง
เป็นพิซซ่า
แป้งชีซอส
พิซซ่าซอสแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสอ่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ การกระตากระตาก
โอเค
อันนี้กระปุก
ใส่
ครับกระตากครับ
กระปุกซอสเปิดไงอะ
ซอสเร็วใส่ซอส เร็ว
อันนี้อันนี้มอสซาเรลล่าชีสมันมันบอกว่ามันเป็นมอสซาเรลล่าชีสดิบอ่ะ เราต้องเอาไปปรุงสุกปะ
ใช่แต่มันต้องใส่ซอสด้วยแป้งแป้งต้องใส่ซอส
อ๋ออ๋อเอาไปอบเอาไปอบ
อ่ะคือ
ใส่ไงอะ
ใส่ไงอะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันมีกระป๋องต้องเปิดปะ
คือต้องเอามีดมาเปิดก่อนปะ
เฮ้ย
ใช่ครับใช่
อะไร ใครเอามีดเปิดกระป๋องอ่ะ
นั่นไงอันนั้นปะเครื่องอันนั้นปะน่ะน่ะน่ะตรงตู้เย็นอะ
อ๋อ
ไหนไหน
นี่มันเครื่องปั่นเนื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะ
<laughs> เอามันเป็นเครื่องเปิดฝาจริง
โอ้ยรู้เรื่องรู้เรื่อง
เฮ้ย เอาเรื่อง
เอ้ยหกหกหกพี่พี่พี่
อย่าทำหกอย่าทำหกตีใส่
ว้าว้า
ตีใส่แป้งตีใส่แป้ง
มันเทไงอ่ะอ่ะอ่ะใครเทเป็นเทเลยอ่ะ
อ่าฮะกัปตัน
ยังไงอะ
ผมให้เป็นข้าวเพื่ออะไร
เหมือนเหมือนต้องเอ็นโว้ย
โอ้หกหมดแล
เฮ้ยมันห้กมันหกเฮ้ยทำดีๆ
ว เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ทำกับข้าวเป็นไหมเนี่ย
เสร็จแล้วต้องไปอบปะ
เราต้องเอามอสซาเรลล่าชีสมาโปะโปะก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่หรอ
โอ้เออ
นี่ไงเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยไปอบเลยอบเลยเอาเลย
อบไงอะ
ใส่ถาดก่อนนะอย่าเพิ่งอบใส่ถาดก่อนมันต้องใส่ถาดก่อนเคยดูมา
แล้วทำไมหนูมันเข้าร้านอย่างเงี้ยมันสกปรกมากเลย
เราต้องเราต้องเคลียร์หนูหรือเปล่า มันจับหนูได้ปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
มันจับหนูได้ปะเมื่อกี้เหมือนจับได้เลย มันจับหนูได้มันจับหนู
ได้
มันจับหนูได้จับหนูได้
ได้มันจับหนูได้ มาดิ มาดิมาดิ
ใครก็ได้พิซซ่าเข้าหน่อย
เอาว่าไงครับเอาพิซซ่าเออขาวเออ
ใส่ถาดเอาถาดเอา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำเองน้องเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์สเต็ปเทพ
พิซซ่าก็ไม่ได้
อี
เนี่ย
อยากเท่เลยอยากเท่เลยขออยากเท่เลย
เอาไปอบ
ไป
เอา
ยังไงอะ
ไม่ไม่
ไปเอา
เอาเอา
ทำทำ
เอาโยน
ทำผงมาสลาไงอ่ะ
มันสั่นจังวะ
นี่ไง
ทำผงมาสลายังไง
มันไม่ใช่มาซาล่า
โอ้ยลูกค้าเต็มร้านแล้ว
อบอยู่อบอยู่อบอยู่ต้องทำเพิ่มปะ
โอ้
ทำให้มันเป็นแผ่นยังไงทำให้มันเป็นแผ่นอ่ะ
น่าจะเอามา
บอสกิโต้
หาไอที่ไอที่ไอที่ขี้ปะ
พิซซ่าบอสกิโต้ครับ
ไหน
ไอ้ที่มันนวดอะนวดแป้ง
เราไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าอันไหนมันคือไหน
อ๋อนี่ไงมันต้องใส่เครื่อง
โซลินทำเป็นโซลินไม่สอนเราเลยอ่ะ
ทำไม่เป็นใครบอกทำเป็น
เออ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเริ่มดำแล้วพิซซ่าดำพิซซ่าดำ
โอ๊ยโทษ
พิซซ่าไม่
พิซซ่าดำ
เฮ้ยโอ้
ก็ไปเอาไปเอา
โหดำขนาดนี้
ไปเอาออกมา
ไข่ มันต้องใส่จานก่อนหรือเปล่ามันมีจานนะเว้ย
เสิร์ฟงี้เลย
ใครบอกให้ทำพิซซ่าอย่างนี้
มาแล้วครับ
เสิร์ฟถึงโต๊ะ โอ้โห
เสิร์ฟ
มันมันเทซอสไงกับเออคุณพี่กัปตัน
มันมีจานโอ้โห
ถาดถาดอยู่ไหน
มันเทซอสไงเหรอ
จาน
จานอยู่ไหน
ใช้ใช้ที่ตักใช้ที่ตัก
เร็ว
นี่นี่จานจาน
ใช้ที่ตัก
เอามันดึงออกไง
เอ้ยมันเทซอสยังไงโทษ
ใช้ที่ตักใช้ที่ตัก
มันดึงออกไงอะ
นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
ที่ขวา
<laughs> แล้วทำไมพิซซ่ามันทะลักจานออกมาอย่าง
แล้วทำไมคนมันออกจากร้านไปแล้วล่ะ
ลูกค้าหนี ลูกค้าหนี
ลูกค้า โอ้ยพิซซ่าตกพื้นใครก็ได้เอาจานมาลองพิซซ่าที่ตกพื้นที
โอ้โห อนามัยไม่มีเลยอ่ะ
อย่าไปสน
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
ลง
ตกพื้นไปแล้วตกเลยพื้นตกตกแล้วตกเลย
เก็บไงอ่ะทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ
มันต้องใช้ถาด
มันต้องใช้ถาดต้องต้องใช้เนี่ย แบบปิ้งพิซซ่าอยู่
ไม่คือตอนเนี้ยพิซซ่ามันอยู่ไหนอ่ะมันไม่มีพิซซ่าเหลือแล้วปะแป้งอ่ะ
สั่งสั่งสั่งครับสั่งครับสั่งครับสั่งเลยครับสั่งสั่งเลย
คือแป้งต้องซื้อป่ะมันต้องเติมใช่ป่ะมันต้องซื้อซื้อจากไหน
เออเออ
ต้องซื้อต้องซื้อ
เออ
สั่งซื้อยังไหน
จะไปคุยจะ
นี่ไง
มีคนรอ
ถังขยะ
ด้านหลัง
พิซซ่าไปแล้ว
มาให้
หลังหลังมีคอมพิวเตอร์อยู่
ประมาณสี่คนเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้กินสักคนอ่ะ
อ๋อออเดอร์อยู่นี่
ไอพิซซ่าอยู่ในถังขยะนะไปเอาได้พิซซ่าอยู่ในถังขยะ
โอ้โห <laughs> พิซซ่า
แป้งอ่ะแป้งแป้งหมดยัง
พิซซ่าที่ที่สั่งไปประมาณห้าปีที่แล้วยังไม่ได้เลยแล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วคือทำไมต้องเหนื่อยทำมือเดียวเนี่ย อ่าได้แล้วว้าย
แขนไม่มีอะ แขนหาย
ร้องร้องแล้วก็ตึกขึ้นมาว้า
เครื่องยังไม่ใส่เลยใช้เครื่องยังไม่ใส่เลย
เอ้ยก็ผมก็ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยใครเอาจานมาวางไว้ตรงนี้
เราจะไม่รอด
โห เอ้ยพวกคุณพี่เอ๋ย
ย่อได้เหรอ
มาละ
ลูกค้าต้องการ
มาละ
อย่าอย่าให้มันดำเหมือนเมื่อกี้นะเว้ยอย่าให้มันดำ
พิซซ่าอย่างมาก
งานเราต้องดี
อันนี้อะไรอ่ะโฟกัสโฟกัสโตโต้อะไรสักอย่างอ่ะอ่าน
ดูดู
รู้จักไหม
ของ
ไม่ออกอ่ะ
คือเราคือสงครามทำด่วนอะ
พี่โต้ลองอ่านลองลอง
สงครามตำรวจนี่เบียว
โอ้ยเบี้ยวแตกเอ้ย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 พี่
ได้แล้วพิซซ่าชิ้นแรก
พี่จะขับเรือจัง
พิซซ่าก็ดำไม่ยอมทิ้งกันวะ
พิซซ่าชิ้นแรกเสร็จแล้ว
เร็วไปส่ง
ใครสั่ง
แล้วพิซซ่าดำให้
คน เอาไป
ใครสั่ง
มันเปื้อนพื้นเล่นๆอ่ะนะ
ส่ง ได้ยัง เฮ้ย
โอเค
ตีหัว
ไปเอาไป
ลูกค้า
ตี
ได้แล้ว
ลูกค้าบอกอร่อยมาก
หัวไปดิ
เอาอีกเอาอีก
มาดิมาดิ
คือเรามาคุมงานเว้ยเราเราเราไม่ได้ทำเองเลยอะบอกเลย
โอ้โหแล้วไม่ทำเรา
แป้งอะ
ไปไป
เอ้ยเป็นลูกพี่จะกินแรงลูกน้องได้ยังไงเฮ้ย
ไปเอา ไปเอาแป้งมา
มีแป้งไหม
ซอสหมด แป้งมันหมด
จะซื้อจากไหน
ก็ซื้อด
ไปสั่งมา
ิ
ไปไปสั่งสั่งสั่งอยู่ด้านหลังร้านอะ
อ๋อมันจะคล้ายๆเกมใน Roblox เลยอะที่มันต้องทำพิซซ่า
มันก๊อปไม้โรบอกอะ เชื่อดิ
ไม่ไอ้โรบอกกับกอล์ฟไอ้อะ
ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ยเรามีเงินอยู่ร้อยยี่สิบห้าเอง
เอ้ยรถขนของมาแล้ว
มันจนจังวะ
รถมาส่งแล้วรถมาส่งแล้ว
ครับ
ไหนอะรถอยู่ไหนอะ
วางวางแป้งแป้งแป้ง
อยู่หลังร้านอยู่หลังร้าน มีกล่องเดียวหรือหลายกล่อง
อ๋อ เราสั่งมาสองกล่องนะเท่าที่เราจำได้
มันหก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 
โอ้ยเฮ้ยรถจะชนรถจะชน
โอ้ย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 รถชนรถชนรถชนรถ
โอ้ยรถชนแล้วครับรถชนผมรถชนผม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้วแป้งมาแล
นี่นี่นี่ โอ้
ซอสมานะ
้ว
ใครมันทิ้ง ลูกค้ารักตายอ่ะพิซซ่าตกพื้นโอ้โห
มาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ฆ่าเชื้อแหละเออ
อืมอยู่ในอยู่ในอุณหภูมิร้อนร้อนมันจะฆ่าเชื้อเอง
ใช่
แล้วไอ้พิซซ่าพิซซ่าอ๋อเครื่องบดอยู่นี่
พูดถูก
ใครก็ได้เปิดฝากระป๋องน้ำเอ้ยเปิดฝากระป๋องแยมทีหมดแล้ว
แยม
ไหน ไหนไหนซอสไหนไหนไหนแยมไหนซอส
ซอสซอสอยู่ที่พื้น อยากได้ก็ไปหาเอาเอง
ซอสจุดที่มือ
แล้วมั้งเนี่ย
เอามาใหม่แล้วเอามาใหม่แล้วเอามาใหม่แล้ว
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้มันเปลือง
เดี๋ยวไปเปิดอันนี้ให้
ซอสอยู่ในอากาศขึ้นอยู่กับว่าคนจะหามาได้หรือเปล่า
มันปิดมันปิดน้ำยังไง
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
เอาปิดละโอ้ยเปลือง
โอ้ยมันล่วงมันล่วง
เปลืองทุกอย่างที่ทำอ่ะทำอะไรแม่งเปลืองหมดทุกอย่างเลยเฮ้ย
อ่า
เอ้ยใครทำอะไรอ่ะ
แพ้โอ้
ได้หลายไป
หนึ่ง
หมดเวล
โอ้โหหนึ่ง
ดา
า
ว
ดาว
ได้ดาวเดียวร้านพิซซ่าดาวเดียว
<laughs> ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห ใครคนนั่งมองพิซซ่าตกพื้นเลยไม่เก็บ
อยู่เช่น
มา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 อีกสักตาจะเป็นอะไรไป
เอาเอาด่านอะไรรอบนี้
แล้วแต่
เปลี่ยน
อากินเบอร์
เลยแล้วแต่
ด่านปะ
เกอร์
ด่านเมื่อกี้แคบ
กินเบอร์เกอร์เดี๋ยววะ
กัปตันเลย
มากเลย
แฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยววะ
เชิญไม่ใหม่แล้วอ่ะเชิญไม่ใหม่แล้วรับเดี๋ยวพี่ เอาด่านอะไร
ได้หมดคือแบบดันดันไหนแบบโล่งๆอ่ะอะไรนั่นแหละ
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
มีไอศครีมมีแซนด์วิชมี เค เอฟ ซี
เอ
อ๋อ
ซีดี เค เอฟ ซี ดี
เอฟ ซีมามาเราเราจะมาเป็นผู้พัน
อร่อยนะ <laughs> อย่าบอกนะเราต้องไปทำไก่อ่ะเราต้อง
อ
เออต้องทำไก่ทอด
หมักด้วยปะเนี่ย
กดกดพร้อมก่อน
โห ย
ผู้พันกระทะรั่วอันนี้
ผู้พันทรงนี้คนกินน้ำตาไหลอ่ะ
กดพร้อม
โอ้โห
กดกดกดพร้อม เร็ว
อยู่นี่ครับทำไมยูหับกับพร้อม
อ๋อลืมกดลืมกดขอโทษขอโทษ
โอ้
อ๋อสวัสดีครับ
อ่า
อย่าเบียวแตกครับหนู
ผู้พัน
นั่นแหละ เปิดจังเกดีวะจังเกผู้
มีอะไรบ้างเนี่ย
ตกแมปอีกแล้วเฮ้ย
พัน
แล้ว
มาแล้ว
ไอ้ทองของไม่ได้หรอคอมกากก็งี้
มีอะไรบ้างนักเก็ตสอง
อะไร
มี
ชิ้นนักเก็ตสองชิ้น
กินอ่ะ
สองร้อย
ต้องไปดูก่อน
ไปเรา
นักเก็ตเอา
ลูกค้า
เราไป
จากไหนล่ะ
ลูกค้าอยากได้อะไร
สั่ง
กับตัน
ลูกค้าอยากได้นักเก็ตสองอันสองที่นักเก็ตสองที่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งของให้แล้วกัน ที่สั่งของอยู่ไหน
ทอดอยู่ทอดอยู่
นักเก็ตสองที่เนาะ
เฮ้ยนักเก็ตตกพื้น
ไอ้ถอยดิอย่าบังนักเก็ตผม
คือไม่มีประโยชน์
คุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะ
ไอ้ทำไมนักเก็ตมันกระเด็นอ่ะ
คือคือมาแค่คุมงานเนี่ย
พวกโกโลโกโซทำให้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนักเก็ตมันโอ้
หล่นไม่เป็นไรหรอกเชื้อโรคไม่ถึงสองวิเชื้อโรคยังไม่ติด
แล้วมือมันเป็นอะไรเนี่ยมือมันด้วนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
มือมือมือแบบง่อยง่อย
จับแล้วอ่อนแรงจัด
ง่อยกิน
แล้วนักเก็ตสองชิ้น
ตอนนี้ตอนนี้คิดว่าเราขาดอะไรบ้างตอนนี้คิดว่าเราขาดอะไร
ขาดทุกอย่าง
<laughs> ขาดฝีมือในการทำอาหาร
ขาด
ไปไปไปขอจับหน่อย
ตอนเนี้ย
ขาดสุขอนามัย
นักเก็ตแล้วนักเก็ตแล้วได้นักเก็ตแล้วโดน
นักเก็ตมัน
เฮ้ยหนูมันจะ
ให้ให้ลูกค้าไปดิเนี่ยเสิร์ฟเสิร์ฟมันต้องมีจานหรือเปล่านี่จาน
หนู หนูมันจะกิน
ลูกค้าอยากกิน
อยู่นี่
นักเก็ต
หนูทอดแน่นอนเชื่อเรา
ให้มันทำเลย
อ่ะเอาเสิร์ฟให้ตรงนี้อ่ะ
นี่หนูทอดหนูทอดมาดูมาดูเมนูเรา
นักเก็ตอยู่ไหน ไปไปไปให้
หนูทอด
ลูกค้าครับเอาไปครับ
หนูทอดน้ำปลากินเปล่า
กินอะ
เนี่ยหนูทอดน้ำปลาโอ้มันยังไม่
เบอร์เกอร์
ดูแล้วเนี่ยยูทูบเบอร์
ตายมันยังไม่ตาย
มันเนียนใหญ่
ชื่อดังยูหับทำตัวอย่างนี้
ชุดเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์หนูวะ
อันไหนคือที่ล้างอ่ะ
ที่ล้างซิงค์ไง
เบอร์เกอร์หนู โอ้ sink อยู่นี่โอเคเจอละ
อันนี้คืออะไรอ่ะเบอร์เกอร์บาททอด
ใคร
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บล้างล้างล้าง
มันมันเนื้อกระต่ายไปอ่ะเนื้อกระต่าย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บล้าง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 มันต้องใช้อะไรล้างไหมอ่ะอ๋อหายละ
หยุดจับหนูกดกดน้ำ
เวฟให้ยังอ่ะ ขอบคุณครับ
โอ้โห
เคียงอยู่ไหน
ทำไมครัวนี้มันซาดิสจังวะ ต้องเป็นอะไรอ่ะ chicken burger เมนู
เออเบอร์ เกอร์ ทำต้องทำเบอร์เกอร์ยังไงเนี่ยคือแป้งไม่ต้องทอดอะไรใช่ป่ะแป้งมันไม่ต้องทอดหรอก
ไปดูไปดูไปดูสมุดพ่อคุณรามคำแหง
แล้วว่า ปกติแป้งปกติมันต้องเอาไปทอดๆให้มันเกรียมๆหรือเปล่าอะ
ฮะแป้งเขาไม่ทอดนะ
ไม่เราทำแป้งให้ละ
มันมีแป้งแบบประกบมาสอง
เอาเอาเลย
เนื้อไก่
อันเลยอ่ะ
ลูกพี่
แล้วแล้วเนื้ออยู่ไหนอะ
เนื้อไก่อยู่ไหนอะ
มันมีแป้งแบบประกบมาสองอันเลยอ่ะ
นี่ไง มีเนื้อละเจอเนื้อละทอดตรงไหนอะทอดหรือเอชมอทอดนี่
โอ
ทอดเร็ว
ใครทอดหนู
มันมันต้องเป็นไฟไม่ใช่เหรอ
้ย
หนูเราไปไหนอะ
ใครทอดหนู หนีไปแล้ว
อย่าบอกนะหม้อทอดแม่งมีอันเดียวอะ
อ่าเราได้มีดแล้ว
อุ้ยยัดยัดไปเถอะ
เออ นี่คืออะไร
เอามีดมันก่อน
ขู่ฆ่าขู่ฆ่า
ไอ้ยูฮา ยูฮา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขู่ฆ่า
ก่ออาชญากรรม
พันยูฮา
อย่าเข้ามานะ
แบบนี้ไม่ได้ครับ
ยูฮาพันหนึ่ง
คุณจะก่อ
เราคือซีอีโอ
หยุดเล่นแล้วแบบ
คุณจะก่ออาชญากรรมแบบนี้ไม่ได้นะ
ที่นี่ใคร
ลูกค้าเขาจะร้องไห้อยู่แล้ว
ปาดคอลูกค้า
คุณอย่าทำแบบนี้ลูกค้าจะร้อง
ลูกค้าหิวอะ ลูกค้าหิวมากแล้วเรามาทำอะไรกัน
มีไฟอ่ะมีใครทอดไฟฟ้ายัง
โอ้ยก็จะเราไปไปเอายูฮามาพันหนึ่ง
ไอ้หนูครับหนูครับแป้งไปกินหนูครับแป้งไปกิน
ไฟอยู่ไหน
โอ้ย
มาแล้ว
แพ้ชัวร์ตานี้โอ้โห ไม่มันมันยังไงมันก็ต้องหมดเวลาหมดอะแต่เราจะได้กี่ดาวอะ ตรงนี้ศูนย์ดาวยังจะได้
เอ้ย
เอ้ยอันนี้อันนี้ได้แล้วนี่
หรือเปล่าอีก
ไอไอลูกค้าที่สั่งเบอร์เกอร์ได้ยังอ่ะโอ้โหลูกค้า
ไอ้ต้องมีเฟรนช์ฟรายด้วยเอาจานอยู่ไหนอะ
เป็นผมผมไม่รอแล้วนะ
จานผมอยู่ไหน
ฝ่ายอยู่ในมือก็ไปใส่จานดิ
ทำไมลูกค้าถึงยังทนอยู่
ไม่จานผมอยู่ไหนผมทำเบอร์เกอร์ไว้อะเมื่อกี้
มันโลกกับพื้นไปแล้วก็สลาย
โอ้
เอ้า
โอ้โห หยุดเอามีดไปขู่ฆ่าลูกค้า
เลิกอะไรไป
โอ้โห
เคาน์เตอร์
เลิกถือ
ทำอะไรยัง
ขนมปังหมด
ขนมปังมันต้องทอดนะแหละเอาจริง
เนี่ยที่อบขนมปังเนี่ยไอ้ไมโครเวฟเนี่ย
ทอดเสร็จแล้วก็หั่น หั่น
อุ้ยเอามันหั่น
เออ
แอบหนูแอบ
ขนมปังด้วยว้าวเท่
เดี๋ยวขนาดเมนูเยอะเมนูเดียวยังไม่ได้เลย
หนูออกมาหนูต้องไปแอบ
อันนี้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 มันอันนี้มันไหนอะ
ไก่มายังอะไก่อยู่ไหนอะไก่
โอ้หยุด <laughs> หยุดพ่นน้ำยาดับเพลิง
มันวางยังไงวะ
รู้ว่าเราไม่ต้องใส่เนื้อหรอก
วางไปเถอะ ไป
ลมลมลมควันลมควัน
เสิร์ฟ
ไปส่งไปส่ง
ลมลอยอย่าเพิ่งเสิร์ฟลมลอยอย่าเพิ่งเสิร์ฟลมควันกันลมควันกัน
เบอร์เกอร์ไม่มีเนื้อ
ลมควันลมควัน
ลูกค้า
โย
ลูกค้าไปไหนแล้ว
หยุดพ่น
ลูกค้าไปไหน
หยุดพ่นน้ำยาดับเพลิง
มันไม่ มันไม่ เอาเอาเอาแอนดับเพลิงมาเอาดันดับเพลิงมาใช้ดีๆบ้าง
ไปไปไปพ่น
โอ้โห
โอ้ยแล้วเบอร์เกอร์
โอ๊ย
เต็ม
ดำ
ไม่
ร้านอ่ะ
หมดเลยเนี่ย
อะอย่าให้รู้นะ
ขี้ฟันเต็มร้านแล้วเนี่ย
เอาไป
คุณหนีอ่ะผมหนีแล้วครับผมหนีแล้วครับขอ
ได้เยอะร้าน
นักเก็
รถขอยืม
นี้บอกเลย
ตอยู่ไหนอ่ะ
รถหน่อยดิ
สโลแกนคือแบบว่า
เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ย
ได้เยอะจะ จานหนึ่งนี่ได้แบบ เต็มอ่ะ
ได้เยอะแต่เชื้อโรคก็เยอะด้วย
ได้เยอะเพราะ ได้เยอะเพราะคนทำจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรบ้าง
<laughs> เขาหลอกกันเป็นชาติแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้สัก
บอกเลยสั่งวันนี้
แล้วใครเอาเบอร์เกอร์
ออเดอร์เลยนะเว้ย
ใครเอาเบอร์เกอร์ไหม้มาใส่เนี่ย
แล้วเนื้อล่ะไม่
ผมไม่รู้
ไม่มี
อ่ามันเป็นเบอร์เกอร์ charcoal
เดี๋ยวไปสั่งนักเก็ตก่อนนักเก็ตตอนนี้มันหมดแล้วอ่ะ
ตอนอย่าเรียกว่าเบอร์เกอร์ไม่ต้องบอกว่าเบอร์เกอร์ charcoal
ขอไปสำรวจข้างนอกก่อน
เบอร์เกอร์ charcoal
เฮ้ย โอ้ยอย่ากินแรงกันดี เราก็คนเหมือนกันนะเข้าไป
เฮ้ย เค เอฟ ซี เราจะล้มละลายแล้วเนี่ย
โอ้ยใครสนอ่ะ
เร็ว เอาไปเสิร์ฟเลยกันไม่ต้องมีเนื้อ
มาแล้วรถมาแล้ว หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วครับรถผมที่สั่งไว้
เค เอฟ ซี เราจะล้มละลายแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเอาเลยอ่ะ
สั่ง
บอกแล้วไอติมง่ายกว่าเยอะ
ไอติมมันอาจจะต้องนั่งตักทีละลูกก็ได้นะ
ออกมาแล้วไอ้ขี้ค้าเอาไว้
โอ้ยมันไม่มันมันมันไม่ขนาดนั้นหรอกไปใช่ปะ
ไปมา เอ้ยไม่ใช่เอาเนื้อมา
แค่ด่านักเก็ตกี่ชิ้นล่ะ
อันนี้เป็นนักเก็ตนะ อันนี้เป็นนักเก็ตนะ กล่องสองอันเนี้ยเป็นนักเก็ตหมดเลย
เราไม่เอาเนื้อมาบ้างเนื้อเราไม่มีนะ
ต้องการ ต้องการนักเก็ต
เอาใช่เหรอ
เนื้อไก่เหรอเนื้อไก่แล้วเราไปทอดข้างล่างทำไมอะ
อันนี้นักเก็ต
หรือมันใช้นักเก็ตทำอาหาร
มันนักเก็ตสี่ชิ้น
ไก่
ได้เลย
ไก่เราอยู่นี่ไงเนี่ย
เอานักเก็ตมาสิเอานักเก็ตมาสินักเก็ตมาสิทอดไฟฟ้าให้เราทอดไฟฟ้าให้เรา
ไก่เนี่ย
ไปไปไปกำลัง
พอดี
เหลือเหลือเหลือนักเก็ตหนึ่งเหลือนักเก็ตหนึ่ง
กำลังทอดนักเก็ตอยู่
เออเอาอัน
เนี่ย
เดี๋ยวเราทอดนักเก็ตนักเก็ตเป็นชิ้น
ที่ตกพื้นนั่นแหละมา
นักเก็ตครบแล้ว
ให้ทอดนัก
เออไป
นักเก็ต
เก็ตแบบเป็นเซตเลย
ส่งไปส่งออเดอร์แรกออเดอร์แรก
เฟรนช์ฟรายอยู่ไหนอะเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายใส่
โห อ๋อ
มัน
วัน
ออเดอร์แรกออ
ใส่ใส่
เหรอ
เดอร์แรก
ในจานให้แล้วหัดดู
เย้
เย้
ดิ
ออเดอร์แรกกว่าจะได้โอ้โห
เมนูแรกและเมนูสุดท้ายของร้าน
โอ้
เอาอะไร สองนักเก็ตสามดอน เอาออกมามันจะไหม้แล้วนักเก็ตก็อยู่ไหน
อะไรอะไร อันนี้ทอดนักเก็ตอยู่เพิ่งทอด อันนี้ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วออกมาออกมา
มันจะไหม้แล้ว
เพิ่งทอดเฮ้ยมันเพิ่งสุกหนูใจเย็นๆนะหนู
นักเก็ตผม
เบอร์เกอร์ยังไม่ได้สัก
ใจเย็นๆ
จะไหม้แล้ว
ชิ้นเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
มันเดินติดกันจังว่าพื้นที่มันก็ต้องเยอะนะ
นักเก็ตนักเก็ตสองชิ้นนักเก็ตสองชิ้น
ออกมานักเก็ตออกมาอ่ะเอาวางบนพื้นให้อ่ะ อนามัยมันไม่เหลือเลยโอ้โหมันกระเด็นเลย
แล้วทำไมมันพุ่งอย่างนี้ล่ะ
เย้ เมนูเมนูที่สองเสร็จแล้ว
นักเก็ตมันตกพื้นไม่หยุดเลย
แล้วจานโอ้โห
Don't know
อัน นี้สี่นักเก็ตเฉยๆอันนี้สี่นักเก็ตเฉยๆเดี๋ยวนะ
I don't know
โอ้ยชีวิตเอ้ย
จานกองเป็นเขาแล้วเนี่ย
ชีวิตโถชีวิต โอ้ย
ไม่น่าเล่นเลย
ที่เรามีความสามัคคีกันเหลืออยู่บ้างไหมอ่ะ
ตรงนี้อะไร มี
เดี๋ยวเอานักเก็ตทั้งลังมาย่างเล่นเลย
แล้วใครเปิดน้ำทิ้งไว้มันไม่เปลืองค่าน้ำหรอมันปิดไม่ได้หรอ ปิดได้
อย่าบอกนะว่าถังนักเก็ตเมื่อกี้มันเข้าถังขยะไปอ่ะ ถังนักเก็ตมันเข้าถังขยะอ่ะแค่จับ
ซื้อมาเอา
เฮ้ยเราเราล้างมือ
ขยับนิดเดียวอ่ะ
ไปทิ้ง
ด้วยนะเอ้ย
แล้วดูจะเตรียมนักเก็ตเอานักเก็ตไว้บนพื้นโอ้โห ขอเหยียบซ้ำได้ไหม
รู้ไหมอย่าอย่าเปิดน้ำมันเปิดค่าน้ำเอาล้างมือด้วยน้ำมันไป ประหยัดหน่อยดิ ประหยัดหน่อย
ทั้งกล่องนักเก็ตไปให้คนคนให้คนเอาไปทอดเองเลยได้ปะ ไม่ไหว
<laughs> เราเป็นบริษัทขนส่งดีกว่าปะ
เราก็ขี้เกียจ
เป็น Thunder Express อ่ะ
ทำเป็นนะ เราก็ขี้เกียจทำเป็นนะ
อืม
เพิ่งรู้ว่าการทำธุรกิจ
โอ้ยมันไม่มันไม่ มันหยิบไม่ได้ ตรงนี้มันหยิบไม่ได้ ตรงนี้มันหยิบไม่ได้
ไฟมันไหม้เอาที่เป่า
มันไม่ <laughs> มันหยิบไม่ได้อ่ะ
เอาเอาที่
ไหนไหนไหน
นักเก็ตด้านใน
ดับเพลิงเป่า
ไหนทำที่เหลือไหนไหนไหน
มันหยิบไม่ได้ นักเก็ตด้านในมันหยิบไม่ได้เอ้ย โอ้โห
ลมพังลม
นักเก็ตอิ่มอร่อยอ่ะ
หาหนูก่อน
ลูกค้าครับมาแข่งตบหน้ากับผมไหม
เออ
คุณลูกค้าแข่งตบหน้ากับผมไหมครับ โอ้โหมันเปลืองไหม มันเปลืองไหมเฮ้ย เลิกเล่นนะ
ไม่เปลี่ยน
แล้วมันไหม้อีกแล้วเต็มไม่มันดู
เอ้ยมันไม่แล้วใครยัดอะไรเข้าลงไปอ่ะ
เอาถังดับเพลิงมา
แล้วมันจะยัดอะไรลงไปอ่ะ
ล้มละลายชัวร์ตรงนี้
เพราะใคร เพราะใคร
ไม่ใช่เรา
อืมไม่รู้เลย
ไม่เกี่ยวกับเราแล้วใครเอาที่ไปไปทอด
ไม่ใช่
เพราะ
มันเอาที่ดับเพลิงไปทอด
เอาถังดับเพลิงไป
มันละ มัน
เอ้ยแต่ทำปาร์ตี้โฟมไหม
ละ
ทำปาร์ตี้โฟมไปอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องทำ
โอ้
ไม่ต้องทำแล้ว เค เอฟ ซี เป่ามาจัดปาร์ตี้
โอ้ยครัวขยะ
โอ้โหปาร์ตี้โฟม
โอ้ยแต่มันไม่เลย
มันไม่ไม่หยุดเลยเนี่ยไม่เอาออกกันบ้างอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับพวกเราไง
โอ้โห charcoal ทอด
เมื่อไหร่
แต่เก็
เฉยๆ
จะได้ครบ
ตจาโคสุดใหม่
ไอ้สัตว์
จานเนี่ยนักเก็ตสี่ชิ้นเมื่อไหร่จะได้
ทางร้านสุดใหม่ทางร้าน
มันเป็น charcoal หมดแล้วเนี่ยนักเก็ตเนี่ย
นักเก็ตชาโคแจกฟรี
charcoal
แต่เก็ตจาโคจากพี
มามาทำปาร์ตี้โฟมมาอะ
อย่าทำอาหารก่อน
ว้า
โอ้ลม
ไม่ได้
ศูนย์
ละลาย
สักจานโอ้โห
ดาว
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมี
ลมละลาย
อี พี ต่อแน่นอนนะครับผมอาจจะรอบหน้าเราว่าจะมาทำเอออะไรนะร้านไอติมดีกว่านะครับผม ทำมาสองอาชีพแล้วไม่ work โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่